เนื่องจากว่าทุน ODOS นะครับเป็นทุนที่กระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนทั่วประเทศนะครับทุกอำเภอ โครงการที่เปิดโอกาสกระจายการได้รับทุนให้ได้มากยิ่งขึ้น
มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ที่เขาจะมีโอกาสตรงนั้นเนาะในส่วนตรงนี้เราก็อยากให้มันแบบมีมีมาเรื่อยๆเนาะเพื่อที่จะได้คงระดับของของระดับการศึกษาของเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากให้มีการจัดโครงการต่อไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับผมชื่อนายพลรัตน์เขียวคำปันครับเป็นนักเรียนทุนหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนนะครับรุ่นที่สามจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโตไกประเทศญี่ปุ่นครับได้รับทุนจากอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับปัจจุบันทำงานเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นนะครับ
พิเชษฐ์อุปจันทร์นะครับชื่อเชษฐ์นะครับก็เป็น ODOS รุ่นที่สองครับอ่ามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นอำเภอดอนจานอำเภอเล็กๆเนาะ แล้วก็มาถึงนี่ก็ปีสองพันหกครับแล้วก็มาเรียนเภสัช ก็จบปีสองพันสิบสามก็หลักสูตรก็คือห้าปีเรียนจบห้าปีเสร็จแล้วก็กลับไปที่ไทยไปทำงานที่ไทยอ่าห้าปีครับ
จริงๆแล้วผมก็เป็นลูกชาวนานะครับแล้วก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับที่แม้แต่กรุงเทพก็ยังไม่เคยมีโอกาสที่จะเข้ามาเลยครับผมก็เลยคิดว่าตอนได้รับทุนนะครับถือเป็นโอกาสที่ดีมากที่อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้ได้ไปเรียนรู้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆที่ต่างประเทศครับ
อันดับแรกก็คือมันจะเป็นการสอบภายในอำเภอนั้นๆอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นถ้าอำเภอนั้นๆมีหลายโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนมปลายอะไรเงี้ยครับก็จะมีการสอบแข่งขันกันในระดับอำเภอก่อนก็วิชาก็เป็นวิชาน่าจะเป็นทั่วไปอะไรเงี้ยครับมีภาษาอังกฤษมีวิชาเอ่อวิทย์คณิตอะไรเงี้ยครับอ่าแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะคัดมา คัดคนที่ได้คะแนนที่ดีที่สุดในอำเภอนั้นๆสามคน น่าจะต้องเข้าไปในเขตการศึกษาของตัวเองแล้วก็มีการสัมภาษณ์อีก ทั้งสามคนจะต้องสัมภาษณ์ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเลือกคนที่ดีที่สุดมาหนึ่งคนอันนี้ก็คือก็คือขั้นตอนในการคัดเลือกในระดับอำเภอนะครับที่ที่ผมจำได้นะสอบผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคือเป็นตัวแทนของอำเภอเสร็จแล้วก็ อ่าเขาก็จะมีให้เลือกเลยว่ามีประเทศอะไรบ้างอ่ารู้สึกว่านโยบายช่วงนั้นก็คืออยากให้นักเรียนไปประเทศที่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่ามันก็จะได้เพิ่มคนที่มาทำงานที่ใช้ภาษาอื่นได้อะไรเงี้ยครับอ่า ก็ เขาก็จะมี list มาให้เลยว่าเรียนในประเทศไหนได้บ้างเนี่ยก็มีทั้งในยุโรปทั้งในอ่าเอเชียในอเมริกาอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ละประเทศมีสาขาอะไรให้เลือกได้บ้างผมคิดว่าในช่วงนั้นก็คือเขาน่าจะมีการประสานงานกับกับหน่วยงานราชการที่อยู่ในประเทศนั้นๆแล้วก็ให้ list รายการแต่ละคณะในแต่ละประเทศอะไรเงี้ยครับว่าประเทศนี้ควรที่จะเรียนอะไรอย่างสเปนก็มีหลากหลายก็มี อ่าเภสัชมี ไอ อาร์ มีเอ่อเรียนเศรษฐศาสตร์เรียนอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็จะมีเป็น list มาให้อ่าเราก็เลือกเอาประเทศที่เราอยากไปอะไรเงี้ยครับเขาให้เลือกได้สามประเทศ หลังจากนั้นก็ก็จะเลือกอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอ่าสมมติถ้าเราอยู่ในเกณฑ์ตัวเลือกไหนเราก็จะได้ตรงนั้นผมก็เลือกสเปนอันดับหนึ่งอ่าก็ได้ก็ได้มาครับ
ครับก็ในฐานะที่ผู้ที่ได้รับทุนนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับเหมือนกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือว่ายิ่งกว่านั้นไปอีกครับซึ่งมีหลายๆคนนะครับพูดมาแบบนี้จริงๆนะครับ
ตอนนั้นน่าจะมีงบให้ซื้อพวกอุปกรณ์ในการใช้ในการเรียนนะครับเป็นพวกน่าจะเป็นพวกแล็ปท็อปหรือว่าค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับแต่
อืม
ค่าอยู่ค่ากินรวมค่าเรียนรวมหมดเลยครับก็คือเขาก็จะมีค่าเป็นคล้ายๆกับเงินเดือนให้ที่นี่อย่างเช่น
อืม
ก็ก็ตาม rate ตาม rate ของเขาใช่อย่างเช่นที่สเปนก็ช่วงที่ผมอยู่ก็ ให้เดือนละเก้าร้อยแปดสิบเกือบพันยูโรอะครับอ่า
อืม
อันนี้ก็คือเป็นค่าอยู่ค่ากินค่าเช่าบ้าน ค่าเดินทางแล้วก็ส่วนค่าลงทะเบียนเรียนค่าเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะ support อีกต่างหากไม่เกี่ยวกัน
ช่วงเริ่มต้นก็เรียนจบสายวิทย์คณิตมานะครับทำให้ตอนเริ่มเรียนภาษาเนี่ยครับก็ค่อนข้างกดดันครับเนื่องจาก อาจจะ ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่นในการเรียนรู้ภาษาให้ได้มากที่สุดครับดังนั้นช่วงแรกก็อาจจะมีความกดดันอยู่บ้างครับรู้สึกตื่นเต้นมากครับก็เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกแล้วก็เป็นประเทศแรกที่ได้ไปด้วยครับ
มันก็ได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างอะครับวัฒนธรรมที่แตกต่างแล้วก็ความคิดเนาะ mindset ที่ค่อนข้างแตกต่างวิธีการคิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับคือมาเรียนที่เนี่ยด้วยความที่มันเป็นระบบแบบทุกคนไปเรียนทุกคนรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนว่าเราก็จะต้องแบบมีความรับผิดชอบในตัวเองแล้วก็รู้จักหน้าที่ที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยไปเรียนก็คือต้องไปเรียนอะไรเงี้ยครับตัวเนี้ยเราก็ต้องมาปรับตัวว่าเราจะต้องมีความรับผิดชอบกับหน้าที่ของตัวเองก็คือหน้าที่ของการไปเรียนใช่อันนี้ก็คือสิ่งสิ่งที่เราได้ได้จากการมาเรียนที่นี่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอ่าความคิดการแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยคนที่นี่เขาก็จะเป็นตรงๆอะไรเงี้ยครับชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะไรเงี้ย
ใช่ครับของผมก็จะเป็นรุ่นสัญญาใจว่าถ้าหากเรียนจบแล้วก็ขอให้กลับมาทำงานที่เมืองไทยครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาทำงานที่เมืองไทยครับ
ที่จบไปสี่คนนะครับก็ก็จะมีผมที่ที่อยู่ต่างประเทศเนาะแต่ว่าสองคนที่เหลือก็ก็ทำงานอยู่ที่ไทยแล้วก็คนที่เขาหลุดทุนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำงานอยู่ที่ไทยตอนนี้ก็ทำงานหลากหลายครับมีทำงานสถานทูต มีทำงานอยู่กระทรวงพาณิชย์ของต่างประเทศนะครับแล้วก็เพื่อนที่เคยที่อยู่ต่างประเทศตอนเนี้ยที่เขามีครอบครัวเขาก็ทำเคยทำงานที่กระทรวงกระทรวงพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วนะครับเรายังมีกิจกรรมนะครับทำเพื่อสังคมนะครับเป็นการจัดตั้งกลุ่มจิตอาสาครับชื่อว่ากลุ่มจิตอาสานักเรียนทุนหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ODOS Volunteer ครับซึ่งผมเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาครับทำโครงการต่างๆนะครับที่เป็นการทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น การสร้างค่ายจิตอาสา จิตอาสาสอนภาษานะครับ ทาสีโรงเรียน หรือว่าเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ หรือว่าช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสต่างๆครับ เนื่องจากว่าเราเคยมีโอกาสนะครับที่ได้รับมานะครับ เราก็อยากให้โอกาสกับ ผู้อื่นเท่าที่จะทำได้ครับ
มันก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะสำหรับสำหรับเด็กไทยเนาะที่เขาจะมีโอกาสที่จะได้มาเรียนต่อที่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ที่เขาจะมีโอกาสตรงนั้นเนาะแล้วก็บางคนก็มีศักยภาพจริงๆในการที่จะมาเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่บริบททางการเมืองมันขึ้นขึ้นลงลงเนาะบ้านเรามันก็เลยทำให้มีบ้างไม่มีบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ในส่วนตรงนี้เราก็อยากให้มันแบบมีมีมาเรื่อยๆเนาะเพื่อที่จะได้คงระดับ ของของระดับการศึกษาของเมืองไทยอะไรเงี้ยครับให้ให้มันให้มันแบบว่า พัฒนาหรืออย่างน้อยก็อยู่อยู่ในขีดเดิมอะไรเงี้ยครับไม่ได้ไม่ได้ให้มันดิ่งลงไปอะไรเงี้ย
คิดว่าทางรัฐบาลนะครับที่เข้ามานะครับก็คงจะมีนโยบายในเรื่องของการศึกษาที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากว่าทุน ODOS นะครับเป็นทุนที่กระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนนะครับทั่วประเทศนะครับทุกอำเภอ คิดว่าจะเป็นโครงการที่เปิดโอกาสกระจายการได้รับทุนให้ได้มากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากให้มีการจัดโครงการต่อไปเรื่อยๆครับ